นะครับเดี๋ยว เอาคลิปจากหนึ่งนาที สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นแม่นะครับ ผู้เป็นแม่ผู้เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตชื่ออะไรครับ
แม่สังทองวันสุทะ
อ่านะครับนาสิครับ อยู่บ้านเลขที่วันนี้ทำบุญร้อยวันเนาะ
ห้าสิบสาม
ทำบุญร้อยวันให้กับลูกชาย ครับทำบุญร้อยวันให้กับลูกชายนะครับ อยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านตังแดงนะครับ ผม
เขียนอะไรอีก
ฮะ
เท่านั้น
ครับครับเขียนต่อเลยครับครับ ทำบุญร้อยวันเราก็ได้นิมนิมนต์พระมาที่บ้านแล้วเนาะครับ กี่รูปครับท่าน
ห้า
ห้ารูปนะครับผมอ่าวันนี้ก็เป็นงาน งานทำบุญร้อยวันเจ้าเจ้าภาพเพิ่งได้รับแขกอยู่นะครับ
แค่นี้แม่นบอกเช็ค ไม่เขียนยังอีกบ่
เอ่อเสียชีวิตทำบุญร้อยวันเสียชีวิตยี่สิบเก้าวันนี้ครบร้อยวันเนาะ
ครับ
ครบร้อยวัน
อายุสามสิบห้าปี
อายุสามสิบห้าปี ครบสามสิบห้าบ่ที่เธอเสีย ร้อยวัน เอ่อ บุญร้อยวัน <laughs> อายุ อายุเท่าไหร่
สามสิบห้าแล้ววะ
เออสามสิบห้าปีสามสิบห้า สามสิบห้าปี บ้านบ้านบ้านเลขที่ใส่บ้านเลขที่เพิ่นมาไหนก็ยะณบ้านเลขที่บ้านนี่แหละ สามสิบห้าหมู่เจ็ด เชิญ
แค่นี้ตัวครับไม่ได้เอายังอีกบ่
อ่าแม่นแม่ตำบลหูจักอยู่ดอก
ครับ
เอาข้อมูลคือนายนราศักดิ์วันหยังนะ
วันสุดทะครับ
วันสุทธะเนาะ
ครับ
โอเค อ่าโอเคแล้วล่ะ สบายดี
สบายดีอยู่ครับ
อืมมีครอบมีครัวแล้ววันนี้
มีแล้วครับ
อืม เดี๋ยวเก็ดข้าวข้าวหนึ่งก็จะไปบ้านหาดหน่อย เจ้าถวายอาณาของ
โอ้ ว่าถวายเมียนบ่
แม่น
ครับ